ครับผมสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับผมทุกคน ก็วันนี้ตามชื่อคลิปเลยนะทุกคนนะ ก็ถึงฤดูกาลตัดอ้อยแล้วก็ทำการให้ของขวัญสำหรับชาวไร่อ้อยสักหน่อยนะทุกคนอ่านั่นก็คือแจกมอดรถพ่วงขนอ้อยนะทุกคนนะ ในคันที่ผมจะแจกก็เป็นคันนี้เลยนะครับทุกคนอ่ะก็เป็นเดก้า เอฟ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์ นั่นเองครับผมอ่าก็เป็นพ่วงแม่ลูกเลยทุกคนบอกเลยว่าสีนี้จี๊ดจ๊าดแน่นอนนะ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวรอบๆแล้วกัน ซึ่งคอกอ้อยนี่ผมได้ทำการวาดขึ้นมาใหม่นะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนส่วนตัวลูกก็เหมือนกันนะ แล้วก็กระบะนะทุกคนนะกระบะผมก็ได้ทำการวาดใหม่เช่นกันนะผมนี่กระบะออกแบบใหม่เลยนะ <laughs> แล้วก็สามเหลี่ยมตัวลูกนี่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมยาวนะทุกคนนะแบบสำหรับขนอ้อยโดยเฉพาะเลยนะทุกคนนะนี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ <laughs> ตัวลูกเป็นสองคันนะทุกคนนะเป็นพ่วงสิบแปดล้อนั่นเองคันนี้นะผม เดี๋ยวนี้เราจะมาตัดอ้อยกับแมปบ้านเกิดเมืองนอนเรานะทุกคนเออบอกเลยว่าคิดถึงแมปนี้มากๆนะทุกคนนะปกติตัดอ้อยเนี่ยผมจะมาแต่แมปนี้นะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราไปตัดอ้อยแปลงที่เราจะไปตัดเนี่ยมันประมาณสิบหกไร่นะทุกคนก็คือมันไม่ใหญ่หรอกแต่ว่าแปลงเนี่ยมันมันยาวนะทุกคนนะโอเคแล้วก็รถตัดอ้อยของเราที่เราจะเอาไปตัดนั่นก็เป็นเจ้า เคช ไอ เอช นั่นเองนะทุกคนนี่เป็นตัว เอ แปดพันแปด นะก็เป็นรถใหม่ของบ้านเราเลยนะ <laughs> ส่วนรถตัดอ้อยจอห์นเดียก็ยังอยู่นะผมทุกคนนี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะแต่วันนี้เราจะเอาเคสไปละกันนะทุกคนโอเคฝากทุกคนกดไลค์ให้ผมด้วยลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ด้านล่างคลิปนั่นเลยนะครับผมอ่าใครที่อยากเล่นก็กดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะแล้วก็อยากให้ผมแจกอะไรอีกก็คอมเมนต์ขอได้เลยนะทุกคนถ้ายิ่งไลค์เยอะผมจะทำแจกบ่อยๆนะครับผมอ่าโอเค ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางไปที่ไร่อ้อยของเราเลยแล้วกันนะทุกคนซึ่งบอกก่อนว่าคันนี้แต่งแบบคลีนๆนะแต่งแบบเรียบๆนะทุกคนอ่าเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยดิ เฮ้ย นี่คันนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบดีเลย์นะไม่ใช่ไฟเลี้ยวซิ่งนะทุกคนนะ แล้วก็คันนี้มีเพลงด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังสักนิดหนึ่ง โอ้โห เบสโคตรแน่นนะ นี่เอาเอาประมาณนี้พอแล้วกันนะใครที่อยากฟังก็ดาวน์โหลดแล้วไปเปิดฟังกันได้เลยนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ลมมันขึ้นสักหน่อยก่อนนะทุกคน <laughs> จะเล่นสมจริงไปไหนเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปเอารถตัดอ้อยก่อนแล้วกันนี่ รถตัดอ้อยนะทุกคน โอเคผมไป ออกไปที่ไร่อ้อยของเราเลยละกันนะ โอ้โห ลงรถใหม่นะทุกคนตรงนี้ ไปครับผมไปเลยครับ นี่ติดสติ๊กเกอร์หน้ารถด้วยนะไร่หมูเพชรนะทุกคนโอ้ยเฟี้ยวจัดเลยว่ะ ไปครับผมลุยเลยละกันนะ นี่ มันไม่ไกลนะอะไรที่เราจะมาตัดก็ใกล้ๆนี่เองนะทุกคนออกมาจากหน้าบ้านไม่ถึงห้าร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะ <laughs> โอเคนี่ครับผม ที่เราจะมาตัดก็เป็นแปลงนี้ครับผมนี่ไร่อ้อยสิบหกไร่นั่นเองเดี๋ยวผมเอาตัวพ่วงเข้าไปจอดข้างในเลยแล้วกันนะทุกคน โอ้เลี้ยวได้ไหมเนี่ยทางจะตกคลองไหมโอ้โอ้นั่นไงนั่นไง โอเคครับผมเดี๋ยวผมว่าผมขอถอดตัวลูกไว้นี่ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะแล้วก็เราจะได้ใส่ตัวแม่ให้มันเต็มก่อนนะทุกคนนะ นี่ถอยมาเลยครับผม กระบะมันไม่ใช่กระบะสูงนะทุกคนมันเป็นกระบะเตี้ยนะคันนี้แล้วก็ส่วนคอกอ้อยนั้นผมได้ทำการต่อแบบสูงๆเอานะ โอเครถตัดอ้อยเรามาถึงแล้วนะผม เดี๋ยวขอตัดเปิดแปลงสักหน่อยก่อนละกันนะทุกคน เดี๋ยวเอาหางขึ้นก่อนนะครับ โอเคครับผมไปขอเปิดแปลงสักหน่อยก่อน นี่เปิดแปลงเราก็ต้องบีบแตรนะทุกคนนะ นี่ ก็เท่นะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมมาคนเดียวนะทุกคนไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนติดงานกันนะทุกคน เดี๋ยวผมขอตัดให้มันพ้นต้นไม้ไปก่อนนะผม โอ้ต้องเอาหางหลบก่อนนะนี่ โอเคน่าจะได้แล้วนะครับผมทุกคน ไปเดี๋ยวผมขอเอารถคันนี้มาใส่อ้อยกันต่อเลยละกันนะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะให้ลูกน้องขับรถตัดอ้อยนะ <laughs> อ่ะใครที่อยากให้ผมทำรถอะไรแจกก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะผม โอ้นึกว่าข้ออ้อยสูงแล้วนะ ดูดิมันยังเหลือๆอยู่เลยนะ กับแขนรถตัดอ้อยเนี่ย <laughs> จริงๆมันก็สูงได้กว่านี้อีกอยู่นะ โอเคตัดไปเลยครับผม นี่เปิดแปลงเปิดแปลงนะ อย่าเปิดเพลงเล่นมากเลยแต่ว่ากลัวโดนลิขสิทธิ์นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ให้เต็มทั้งตัวแม่ตัวลูกนะทุกคน ซึ่งคลิปก่อนอันนี้ก็พาไปเที่ยวที่โรงงานน้ำตาลแล้วนะ ใครที่ยังไม่ดูก็ดูได้เลยนะทุกคนนะ <laughs> นี่บอกเลยว่าแปลงนี้ยาวจัดดูดิ โอ้โห ยังไม่ถึงเลยนะ <laughs> เนี่ยเวลาลงเนินแล้วแต่ต้อยมันชอบแบบเหมือนชะลอยังไงไม่รู้อะ เดี๋ยวนะ เราต้องเปิดอันนี้ก่อนเนาะ อ๋อโอเค โอ้ ต้นไม้นี่หว่า <laughs> โอ้เกือบกินต้นไม้ซะแล้ว เดี๋ยวผมขอตัดหลบให้มันพ้นต้นไม้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวลูกพี่ใหญ่เขาจะงอแงนะ โอเคครับผม นี่ อ่าโอเคเดี๋ยวผมขอกลับรถสิบล้อก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเค เลยลูกพี่ นี่ถ้าแปลงยาวนี่มันจะตัดง่ายมากเลยทุกคน เหมือน เอ ไอ มันจะแม่นเรื่องทางตรงนะ ถ้าทางแคบๆนี่แบบแปลงไม่ยาวแปลงนิดเดียวนี่ปวดหัวเลยนะ โอเคผมไปเลยคันนี้ไม่ได้แต่งนะทุกคนบางฝุ่นยังไม่มีใครที่อยากเอาไปแต่งก็ไปแต่งได้เลยนะครับผมอ่านี่เดี๋ยวใส่ท้ายๆก่อนแถวขากลับนี้พอดีอยากยกล้ออะไรเงี้ยนะทุกคนนะ <laughs> แต่ว่าผมปรับความเร็วรถตัดอ้อยได้นะทุกคนแต่ว่ากลัวมันจะขับยากเกินผมลองแล้วในคลิปไอ้จิก้านะทุกคนนะโอ้โหคือแบบเร็วจัดเลยผมเอารถไม่อยู่เลยอะ <laughs> ไปผมเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆแบบนี้แหละมันจะได้สมจริงนะโอ้จอดสักหน่อยนะมันจะล้นข้างหลังแล้วเมื่อกี้นี้มันจะไม่ตรงกระบะแล้ว <laughs> โอ้ข้างหน้าเป็นทางแบบนี้ว่ะผมว่าผมต้องไปลองหน้าแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวให้รถตัดอ้อยเขาตัดไปก่อนเพราะว่ามันอุ้มได้อยู่นะทุกคนนะอ้อยนี่มันอุ้มได้นิดนึงนะโอเคนี่หางจะชนไหมนี่เดี๋ยวผมขอเก็บหางก่อนนะโอ้นี่เหวี่ยงหางมาทางนี้ก่อนละกันอ่าครับผมไปมาแล้วพี่หันมาอ้าวไม่หันมาหรอเฮ้ยไม่ไม่หันมาวะ <laughs> อ่าโอเคไปดูสิว่าคันนึงเนี่ยมันจะได้สักกี่ล่องเนาะทุกคนนะโอ้เหยียบอ้อยอีกแล้วเนี่ยอ่ะโอเคครับผมนี่ตอนกลับรถผมจะกลับให้รถตัดอ้อยเองนะเพราะว่า เอ ไอ มันเวลากลับมันอาจจะยังไม่ smooth เท่าไหร่นะมันจะอาจซับซ้อนนิดนึงนะ <laughs> อ่ะโอเคครับผมไป อะไรครับผมโอ้โหเหยียบอ้อยเขาอีกแล้วนะ ไปลูกพี่ เที่ยวนี้น่าจะพ้นต้นไม้อยู่มั้งนี่ กิ่งไม้ไม่น่าจะโดนนะ <laughs> เฮ้ย ตัดถอยไหมอ่ะ โอ้เดี๋ยวนะ เจ๊จะถอยทำไมล่ะเจ๊ <laughs> ก็ตัดไปเลยสิครับ นี่ตัดไปเลย ชนไหมนี่ โอ้ยห่างเยอะเลยนะ ไปครับผม โอ้ สองสามร่องร่องที่สามมีครึ่งกระบะแล้วนะ <laughs> โอ้ไวเอาเรื่องอยู่เนี่ยทุกคน ไปเรื่อยๆเลยครับผมทีนี้ ดูการตีใบอ้อยนะ มันจะตีแบบละเอียดเลยนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นอะไรวะเขาเรียกว่าพัดลมเป่านั่นเองนะ เดี๋ยวผมขับเบี้ยว <laughs> ไปลูกพี่ไป โอ้อ้อยนี่คงจะได้น้ำหนักดีอยู่นะทุกคนดูดิ ดูการไหลลงมาจากสายเอแขนลำเลียงอ้อยนะ ไม่ดีได้ไงล่ะ อัดปุ๋ยเป็นร้อยถุงอ่ะ แปลงเนี่ย <laughs> ผมให้รถตัดอ้อยมาใส่ข้างหน้าสักหน่อยนะทุกคน หลังมันจะเยอะเกินไปแล้วนะทุกคนนะ ใส่ช่วงหน้าบ้างละกัน โอเค เหมือนเดิมทุกคน นี่ ถ้าตัดของจริงอ่ะ เขาจะแทงเข้าไปอย่างนี้นะ ก่อนกลับรถ เพราะว่าในกรณีที่ข้างหน้าทางมันไม่ได้กว้างนะทุกคน เผื่อแบบอีกฝั่งเป็นไร่อ้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วรถตัดอ้อยมันค่อนข้างที่จะคันใหญ่นะครับผม เราก็เลยจะเป็นแทงแล้วก็ เนี่ยเลี้ยวออกอย่างนี้ปั๊บ อย่างนี้ผม แล้วก็ วนเข้าตรงที่เราแทงเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย มันจะได้เข้าร่องใหม่นะครับผม นี่ นี่ อย่างนี้เลยนะทุกคนนะ ไป โอเค โอ้ย ถอยโดนรถตัดอ้อยไหมนะ <laughs> ไปลูกพี่ไป ผมขอใส่ข้างหน้าให้มันเยอะๆก่อนนะทุกคนนะ อ่า โอ้โห ข้างหน้าอีกหน่อยก็จะเต็มนะทุกคนนะ แต่ไม่เป็นไรผม ผมอยากเหลือข้างหน้าไว้ <laughs> ใส่ไปเลยครับผม อัดแน่นๆเลย ขอแบบเต็มกล่องนะ ต้องตัดอ้อยนะ <laughs> รถตัดอ้อยคันใหม่นี่ตัดดีมากเลยนะทุกคน <laughs> ตอนนี้เข้าร่องที่สี่แล้วครับผมทุกคน อ่า โอ้โห อย่าบอกนะสี่ร่องเต็มเนี่ย <laughs> ถือว่าเต็มไวอยู่นะทุกคนเลย อะไรแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้โห เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วผม จะเต็มแล้วนะนี่ ใกล้เต็มยังลูกพี่ ก็ต้องตามใจรถตัดอ้อยนะว่าจะเอาพอไหม <laughs> อ๋อโอเค เต็มแล้วครับผม โอเค ไปผมเดี๋ยวเราไปลากตัวลูกมาวิ่งต่อเลยนะกันนะครับผม อ่า โอ้เหยียบอ้อยใครวะนี่ โอ้ เจ้าของเขาจะด่าเอาไหมวะ <laughs> โอเค ไปครับผม นี่แหละงานหยาบแล้วทีนี้ลากลูกนะ บางเจ้านี่เขาอาจจะใช้เป็นรถไถลากกระเช้าแล้วก็มาเทใส่ตัวลูกนะทุกคนนะ เผื่อแล้วก็อีกบางคนก็อาจจะเอารถไถลากลูกแทนตัวแม่เลยนะ ไปลูกพี่ เฮ้ย เดี๋ยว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 ถอยไปไหนแล้วเฮ้ย <laughs> พักก่อนพักก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนตัดอ้อยหายไปไหนวะ <laughs> อ๋อ มันอยู่ใกล้ต้นไม้นะทุกคน อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องขยับให้มันไกลจากต้นไม้มาก่อน โอเคครับผม นี่ ไม่รู้ว่าตัวลูกจะเต็มอีกตอนไหนนะเนี่ยไม่รู้จะใช้เวลาไหม โอเคเดี๋ยวผมขอกลับรถพ่วงก่อนนะทุกคน โอ้โหพ่วงยาวด้วย มาเข้าร่องที่ห้าแล้วนะผมทุกคน ดูซิว่าจะเต็มไหมนะสำหรับตัวลูกว่าอีกกี่ร่องถึงจะเต็มนะ เดี๋ยวผมขอเลยต้นไม้นี้มาดีกว่านะทุกคนนะ โอเค เลยครับผม ในเร็วๆนี้อาจจะมีรถตัดอ้อยจอห์นเดียร์มานะทุกคนนะ โอเคไปแล้วพี่ พร้อมรักลุยนะทุกคนนะ โอ้ ตัดใส่ตัวลูกแล้วครับผมทุกคน ดูซิว่าจะเต็มตอนไหนเฮ้ยผมว่าผมลองเร่งรถตัดอ้อยดูนี่ มันจะไปได้ไวไหม <laughs> เอาโอเค ไปครับผม ไปสิลูกพี่เอา ลูกพี่ไม่ไปหรอ เฮ้ยหรือว่าเราเร่งไม่ได้วะ เอาเฮ้ย เอาแล้วตัดอ้อยไม่ไป เอาเฮ้ย <laughs> สวยละ โอ้โหเดี๋ยวไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมจ้างคนไม่ได้วะ อ้าวโอเคได้แล้วผม อ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปแบบช้าๆแล้วกันนะทุกคน เอางี้เดี๋ยวช่วงใส่ตัวลูกเดี๋ยวผมจะเร่งเวลาแล้วกันนะผมอ่าดูกันแบบเร็วๆแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปให้มันเต็มเลยแล้วกันนะ โอ้โห เป็นไงเร่งเวลาตัดเร็วเชียวนะ <laughs> โอเค รถตัดอ้อยมันผมรู้แล้วนะทุกคนนะ ถ้ามันอยู่ใกล้ต้นไม้มันจะแบบว่าถึงเขตสิ้นสุดของมันสักอย่างนี่แหละนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะผม นี่ ไปลูกพี่ไป เออ โอเคผมคิดว่าขากลับรอบนี้ก็น่าจะเต็มนะ กลับได้ไหมนี่ อุ้ยเบียดว่ะ <laughs> โอเคผมกลับรถไปถึงเลยต้นไม้นั่นเลยนะทุกคน นี่โอ้โหสุดแปลงพอดีเลยเห็นไหม ไม่ใช่แปลงเดียวกันนะทุกคน มันเป็นแปลงที่มันติดต่อกันนะ อ่ะโอเค ไปผมขับรถเลย นี่เที่ยวนี้ก็น่าจะเต็มพอดีนะ ไปลูกพี่ไป อืม น่าจะเต็มพอดีนะเนี่ยเก้าสิบสามแล้ว หรือเขาเล็มเห็นไหม เขาเล็มแค่เขตของเรานั่นนี่โอ้โหขับรถตัดดีจัดเลยนะ โอเค ตอนนี้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน โอ้ เต็มพอดีแหละนะ ถ้าไม่เต็มก็จะอยู่ที่ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด นะ โอ้ หนึ่งแปลงพอดีว่ะทุกคน โอเค หมดไหมนี่ โอ้ เก้าสิบห้าว่ะ เอาให้หมด โอ้ เดี๋ยวเลมใส่สักหน่อยก่อนนะทุกคน นี่ใส่ให้มันเต็มไปเลย โอ้ ยังไม่หมด <laughs> โอเคผม หมดแปลงเรียบร้อยนะ นี่ อ่ะ เก็บหางให้มันเรียบร้อยนะผม โอเค เดี๋ยวเราจอดพักแล้วตัดอ้อยไว้ตรงนี้แล้วกันนะทุกคน นี่ โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราอ้อยออกจากไร่ก่อนเลยนะทุกคนนะ โอ้โห ตัดอ้อยว่าตัดไม่หมด ตัดยังไงของพี่แกวะนี่ <laughs> ทางออกอยู่ไหนวะ อ๋อ ได้สองทาง โอเคเอาเลยครับผมโอ้ดินอย่าซุดนะ <laughs> ถ้าดินซุดนี่ซวยเลยนั่นน่ะ โอเคครับผมอ่าสวยงาม เดี๋ยวจะเอาไว้แถวนี้แล้วกัน อ่า อ่ะโอเคผมก็คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะก็ขึ้นอ้อยเต็มที่เรียบร้อยดูดิ โอ้โหเต็มกล่องแม่ลูกเลยนะ <laughs> อาจจะไม่ได้เต็มแบบล้นนะทุกคนกำลังเต็มแบบพอดีนะอ่า โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ